สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มรายงานวิชาศิลปะชีวิต วันนี้เราจะพาทุกคนไปรับชมงานทัศนศิลป์กันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มรายวิชาศิลปะชีวิต จะพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนไปรับชมงานนิเทศกาลงานศิลปะที่ตึกคณะศิลปกรรมศาสตร์ ซึ่งจัดแสดงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กันยาถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ไปชมต้องไปชมแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้พวกเราไปรวมงานทุกอย่างมาไว้ในวิดีโอนี้แล้ว ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ งานศิลปะมีที่มาที่ไปเยอะมากเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะในแต่ของแต่ละยุคที่เกิดขึ้น ความเป็นมาของความแนวคิดของศิลปะนั้น มีต้นกำเนิดของศิลปะสามารถย้อนไปถึงยุคหินเก่า ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ สองจุดหก ล้านปีก่อน และยาวนานจนถึงประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อนคริสตศักราช ในช่วงเวลานี้มนุษย์ยุคแรกดำรงชีวิตแบบนักล่าสัตว์และพึ่งพาธรรมชาติ เพื่อความอยู่รอด พวกเขาสร้างงานศิลปะเพื่อสื่อสารและแสดงออกโดยใช้วัตถุต่างๆ เช่นหิน หรือว่ากระดูกและเปลือกหอยนั่นเองค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆเลยใช่ไหมคะ เราไปต่อกันที่การวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของงานทัศนศิลป์กันดีกว่าค่ะ การจัดแสดงงานทัศนศิลป์นี้ จุดเด่นของงานทัศนศิลป์ที่จัดแสดงผลงานแต่ละผลงานมักมีจุดเด่นของศิลปินผู้สร้างผลงาน โดยแต่ละเทคนิคของแต่ละผลงานมีความสวยงามโดดเด่น มีความหมายที่ลึกซึ้งของตัวผลงาน และจุดด้อยของผลงานทัศนศิลป์ที่จัดแสดงผลงานบางชิ้น อาจทำให้ผู้ชมไม่สามารถเข้าใจหรือสิ่งที่ศิลปินสื่อได้นั่นเองค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่เข้าใจได้และเข้าใจไม่ได้ปะปนกันไปเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ เราไปต่อที่หัวข้อที่สามกันดีกว่าค่ะทุกคน หัวข้อที่สาม ความประทับใจของการแสดงหรือทัศนศิลป์ที่จัดแสดง เป็นการรวบรวมในเรื่องของความประณีต ความละเอียด มีระเบียบ น่าทึ่ง ประหลาด แปลกหู แปลกตา และทำให้ผู้เห็นเกิดความประทับใจไปอีกนาน สิ่งเหล่านี้รวมเรียกว่าคุณค่าทางความงาม โดยเกณฑ์ของความงามที่อยู่ในงานทัศนศิลป์ ซึ่งสามารถรับรู้และยอมรับได้โดยทั่วไปนะคะ เป็นการประสานกันขององค์ประกอบต่างๆของความงาม เช่นแสง รูปร่าง สี เงา พื้นผิว ความกลมกลืน และการจัดภาพที่สวยงามและแบบดึงดูดนั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่หัวข้อที่สี่เลยนะคะ หัวข้อที่สี่เนี่ยสามารถให้ปัญญาคน หรือทำให้คนรุ่นใหม่ได้มองเห็นปัญหาและเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม ดังนั้นศิลปินศิลปะจึงคล้ายกับกระจกที่ส่องสะท้อนภาพของสังคม คือสิ่งที่ปลุกคน ทำให้คนได้ตระหนักคิดได้ มองเห็นและคิดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้คนในสังคมได้มองเห็น พูดคุยถกเถียง และวิเคราะห์นั่นเองค่ะ เป็นการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นในมุมมองศิลปะนั่นเอง เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ หัวข้อนี้ และเรามาถึงหัวข้อที่ห้า ข้อขอข้อขอความปรับปรุงแก้ไข การแสดงหรือทัศนศิลป์ที่จัดแสดงไม่มีเลยทุกชิ้นงานจะออกมาได้สมบูรณ์แบบมากมีเอกลักษณ์ดี ชิ้นงานแต่ละชิ้นมีเสน่ห์ในตัวของมันเอง ทำให้ออกมาได้สมบูรณ์แบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานภาพวาด งานประดิษฐ์ ทุกสิ่งมีความสมบูรณ์แบบของมันตลอด ก็อย่างคำที่ว่าศิลปะไม่มีถูกผิดนั่นเองค่ะทุกคน และหัวข้อสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอให้กับทุกคนนั้นก็คือ งานศิลปะ งานทัศนศิลป์ ไม่ว่างานแบบไหนก็ตามแต่เป็นงานที่มีความปราณีตและสวยงามงดงามในแบบของมัน ไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหน มันก็ยังสมบูรณ์แบบ เพราะนั่นคืองานศิลปะนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ